เรียกได้ว่ายกทัพระเบิดความมันค่ะใน SUMMERSONIC BANGKOK นะคะพร้อมกับโปรดักชั่นแสงสีเสียงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแบบจัดเต็มไม่แพ้ที่ญี่ปุ่นตลอด 2 วันเต็มค่ะ ระเบิดความสนุกกันแบบจัดเต็มทั้ง 2 วันแบบเต็มอิ่มไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับงาน SUMMERSONIC BANGKOK Festival ระดับโลกค่ะ ซึ่งจัดขึ้นที่ประเทศไทยครั้งแรกเลยนะคะ โดย Bangkok Connect ค่ะ ร่วมกับเหล่าพันธมิตรนะคะผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการอาทิธนาคารออมสินธนาคารกรุงไทย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ King Power พร้อมกับจัดกิจกรรมใน Experience Hall ค่ะ แบบจัดเต็มให้กับแฟนๆ ได้เพลิดเพลินกันแบบเต็มอิ่มในทุกพื้นที่ของ Impact Challenger เมืองทองธานีตลอดทั้ง 2 วันเต็ม โดยเหล่าแฟนๆ ค่ะ ทั้งชาวไทยชาวต่างชาติ ต่างก็ยกขบวนนะคะมาเชียร์ศิลปินที่ชื่นชอบกันอย่างล้นหลามนะคะ ประเดิมวันแรกนะคะ เปิดเวที Mega Stage นะคะด้วย 7 หนุ่มสุดฮอตค่ะ จากประเทศญี่ปุ่นนะคะ อย่าง Psychic Fever ที่เปิดงานด้วยเพลง Up and Down นะคะ แล้วก็ไม่พลาดค่ะที่จะนำเพลงฮิตอย่าง Just Like That นะคะและ Temperature มาฝากแฟนๆ ได้สนุกกันค่ะ ต่อด้วยศิลปินชาวไทยนะคะอย่าง getsunova ค่ะที่เร่งเครื่องความมันอย่างต่อเนื่องขนเพลงฮิตเพลงดังมาแบบจัดแน่นไม่น้อยหน้าใครค่ะ เปิดด้วยเพลงใหม่นะคะ เลิกตั้งแต่เริ่มค่ะ ให้แฟนๆ ได้ฟังที่นี่ที่แรกพร้อมด้วยคนไม่จำเป็นไกลแค่ไหนคือใกล้ ที่ทุกคนต่างก็ร้องตามกันได้สนั่นฮอค่ะ ต่อด้วยบอยแบนด์ชื่อดังนะคะอย่าง travisjapan ค่ะ จัดโชว์มาแบบเอาใจแฟนคลับชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติทั้งร้องทั้งเต้น ด้วยเพลง Just Dance TGI Friday Night เป็นต้นค่ะ เอาใจสายอินดี้โฟล์กนะคะการันตีความสามารถระดับอินเตอร์ค่ะ อย่าง phumviphurit นะคะ ด้วยน้ำเสียงแล้วก็ฝีมือกีตาร์ระดับเทพค่ะ สะกดคนดูนะคะให้หลงไปในเพลงได้อยู่หมัดค่ะ กับเพลงฮิตมากมาย อย่างเช่นเพลง Hello Anxiety Lover Boy เป็นต้นค่ะ ความมันยังไม่หมดเท่านั้นค่ะท่านผู้ชมค่ะการขึ้นโชว์ครั้งแรกนะคะในประเทศไทยกับวงอินดี้ร็อกจากเกาะอังกฤษนะคะอย่าง lovejoy ค่ะ ก็มาระเบิดความมันนะคะแบบไฟลุกด้วยเพลง Call Me What You Like I Look Good When I'm Sober เป็นต้นค่ะ ต่อด้วยบอยกรุ๊ปเกาหลีที่กำลังมาแรงในขณะนี้นะคะ อย่าง boynextdoor ค่ะ มาในลุคทีมสีสดใสนะคะ พร้อมกับท่าเต้นโปรยเสน่ห์ให้กับแฟนๆ และยังเสิร์ฟความพิเศษนะคะสำหรับงานนี้โดยเฉพาะด้วยการนำเพลง One and Only นะคะ แล้วก็ But Sometimes ค่ะ มาทำทำนองใหม่นะคะในเวอร์ชันร็อกค่ะท่านผู้ชม จากนั้นก็ถึงเวลาของนักร้องนักแสดงชื่อดังนะคะ ตัวแทนจากประเทศไทยค่ะ ที่เพิ่งจะขึ้นเวที SummerSonic ที่ประเทศญี่ปุ่นไปอย่าง Bright นะคะ ก็ไม่พลาดค่ะที่จะมาโชว์ฝีมือและความเท่ที่เมืองไทยนะคะ เรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนคลับชาวไทยและต่างชาติค่ะ ที่บินมาให้กำลังใจกันแน่นฮอลล์แต่ที่สร้างความเซอร์ไพรส์ที่สุดในงานเลยก็คือการโชว์ซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะคะ ก็คือเพลง Long Shower ค่ะ ที่ได้ทำร่วมกับค่ายเพลงดังระดับโลกเป็นครั้งแรก และเราก็ถึงเวลาแรปเปอร์เกาหลีสุดฮอตนะคะ อย่าง zico ค่ะ หรือว่าอูจีโฮนะคะ ที่มา hype ให้เวทีเดือดเป็นไฟค่ะ ทั้งแรปทั้งร้องทั้งเต้น ทั้ง entertain แฟนๆ แบบถึงใจนะคะ และไม่พลาดค่ะ เอาเพลงดังมาร้องนะคะ อย่างเพลงไอ้นี่ค่ะ เพลง Spot นะคะ ที่ทำเอาตกแฟนคลับกลับเกาหลีไปเพิ่มอย่างล้นหลามเลยทีเดียวค่ะ ไปเดือดกันต่อนะคะแบบไม่พักค่ะกับวงร็อกอันดับหนึ่งนะคะของประเทศไทยอย่าง BODYSLAM เปิดตัวมาด้วยเพลงดัมมชาติค่ะ พร้อมกับขนเพลงฮิตมากมายนะคะ อย่างเช่นเรือเล็กควรออกจากฝั่งนะคะ แสงสุดท้ายปิดท้ายด้วยยาพิษค่ะ แต่ความเซอร์ไพรส์ที่สุดของงานนะคะกับ Special Guest ค่ะ ต้องยกให้กับ 3 สาวนะคะ Baby Metal ค่ะ ที่มาระเบิดความสนุกนะคะกับวง BODYSLAM กับเพลง Gimme Chocolate นะคะ ต่อด้วยเพลง Papaya ค่ะ ที่มีแรปเปอร์ชื่อดังของไทยนะคะอย่าง Fucking Hero มาร่วมโชว์ด้วย ต่อด้วยเพลง Leave It All Behind ค่ะ ที่ทั้ง 3 ค่ะผนึกพลังสร้างความร้อนแรงระอุจนไฟลุกค่ะ จนแฟนๆ ทั้งโยกทั้งเต้นแล้วก็mosh pit กันทั้งงานตามสไตล์วิถีชาวร็อกค่ะ เรียกได้ว่าสร้างความประทับใจ จนทุกคนเอ่ยปากชมถึงความสนุกที่สุดค่ะ และปิดท้ายงานวันแรกนะคะ ด้วย headliner ของวันแรกค่ะ อย่าง OneRepublic ค่ะ ขวัญใจของชาวไทยนะคะ จัดโชว์สมชื่อวงดนตรีระดับแนวหน้าของโลกค่ะท่านผู้ชมขนเพลงฮิตเกือบทุกเพลงมาให้กับแฟนๆ ได้ร่วมร้องสนุกไปพร้อมกัน อย่างเช่น Secret Counting Star นะคะ Apologize ค่ะ Stop and Stay I Ain't Worry เป็นต้นค่ะ แต่ความเฟี้ยวของ Ryan Tedder นะคะนักร้องนำของวงโชว์เหนือขนเพลงเมดเล่เพลงดังทั้งหมดที่เขาทั้งแต่งแล้วก็ทั้งเป็น produce เนี่ยมาร้องค่ะ อย่างเช่นเพลง Hello นะคะของ Beyoncé ค่ะ Map ค่ะของ Maroon 5 และไม่พลาดค่ะกับผลงานล่าสุดอย่าง Rockstar นะคะของ Lisa ที่เซอร์ไพรส์แฟนคลับในงานแบบสุดๆเลยนะคะ จนกลายเป็นไวรัลทั้งโซเชียล เพราะว่าไรอันค่ะทั้งเต้นทั้งแรปจอยขั้นสุด ส่งท้ายความสนุกในค่ำคืนอย่างสวยงามค่ะ ความสนุกยังไม่จบเพียงเท่านั้นค่ะ มาต่อกันในวันที่ 2 นะคะ เปิดความเดือดสนั่นฮอตั้งแต่หัววันกันเลยนะคะ กับ sarukani ค่ะแชมป์โลก beatbox ชาวญี่ปุ่น ต่อด้วยศิลปินเกาหลีค่ะ อย่าง TOMIKITA นะคะ feat กับฮันเจล่าค่ะ พกความ rock and roll นะคะ เปิดฟลอร์กันตั้งแต่หัววัน ก่อนจะเบรกอารมณ์ด้วยนักร้องสาวชาวไทยเพียงหนึ่งเดียวในค่ำคืนนี้นะคะ อย่าง violettewautier ค่ะ เปิดตัวกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะคะ ด้วยลุคเซ็กซี่เข็ดฟันกันท่านผู้ชมค่ะ กับเพลง Favorite Mistake ค่ะ จากนั้นนะคะถึงคิวของหนุ่มฮอตค่ะอย่าง HENRYMOODIE นะคะขวัญใจสาวไทยน้อยใหญ่ค่ะ ขึ้นโชว์เพลงใหม่แกะกล่องนะคะที่ไม่เคยเล่นที่ไหนมาก่อนเลย อย่างเพลง Dion Me Good on Day ค่ะ แล้วก็มาโชว์สดนะคะที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรกด้วย และก็ไม่พลาดที่จะนำเพลงดังอย่าง Drunk Text ค่ะ มาให้กับแฟนๆได้ร้องตามกัน ก่อนจะถึงเวลาของวง NOTHINGBUTTHIEVES นะคะขึ้นโชว์ความเดือดกับเพลงดังมากมายค่ะ อย่างเช่นเพลง Is Everybody Going Crazy ค่ะ และเพลง If I Got High เป็นต้นค่ะ จากนั้นนะคะเสียงกรี๊ดสนั่นฮอลล์อีกครั้งค่ะท่านผู้ชมค่ะเมื่อศิลปินสาวนะคะ AURORA ได้ปรากฏตัวบนเวทีพร้อมกับโชว์น้ำเสียงสุดไพเราะค่ะ จนสะกดคนดูนะคะได้อย่างอยู่หมัดค่ะ พร้อมกับลีลาแสดงบนเวทีนะคะแล้วก็visual art ค่ะ ที่ตกคนดูนะคะให้อยู่ในภวังค์เหมือนหลุดไปในโลกของเธอค่ะ แล้วก็ไม่ลืมที่จะเอาเพลงดังนะคะอย่าง Run Away มาร้องในงานนี้ด้วย จากนั้นนะคะก็ไปปลดล็อก skill หูทองคำค่ะ ไปกับ LAUFEY ค่ะ นักร้องสาวแจ๊สโมเดิร์นนะคะที่สะพายกีตาร์คู่ใจโชว์เพลงฮิต อย่างเพลง From the Start นะคะ Falling Behind ค่ะ ก่อนที่จะเปลี่ยนอารมณ์นะคะมากับเพลง Promise ค่ะ ทั้งเสียงร้องแล้วก็เสียงเปียโนของเธอทำแฟนๆ เคลิ้มล่องลอยไปกับดนตรีและโชว์ขั้นเทพค่ะ และแล้วก็ถึงเวลาของ Rock Alternative รุ่นเก่านะคะจากอังกฤษค่ะ อย่างวง Suede นะคะที่โชว์ลีลาความเท่ควงไมค์โชว์ด้วย energy เหลือล้น ลงมาหาแฟนเพลงนะคะอย่างใกล้ชิด และเปลี่ยนบรรยากาศค่ะ ลงมาร้องเพลงข้างเวทีกับแฟนๆ แน่นอนนะคะว่าไม่พลาดที่จะนำเพลงฮิตตลอดกาลอย่างเพลง Trash Everything Will Flow นะคะและเพลง She's in Fashion เป็นต้นค่ะมาฝากกับแฟนๆด้วย และปิดท้ายโชว์ด้วยเพลง Beautiful Ones ค่ะ และแล้วก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยค่ะ ไฮไลท์ของงานในวันนี้นะคะ กับศิลปินดูโอ J-POP ค่ะ ที่ดังที่สุดในตอนนี้ อย่าง YOASOBI นะคะ เปิด stage ค่ะ ด้วยไฟเลเซอร์ visual อลังการที่สุดนะคะ เหมือนกับว่าหลุดเข้าไปอยู่ในโลกอนิเมะนะคะ ด้วยเพลงแรกค่ะโยรุนิคาเกรุนะคะ ร้องเพลงทะบึนค่ะไปกับทะเลไฟกับแฟนๆนะคะ ด้วย energy ของอิคุระนะคะ พลังเสียงมาเต็มค่ะไม่มีตกตลอดทั้งโชว์นะคะ และอายาเซะค่ะที่โชว์ฝีมือทางด้านดนตรีนะคะ แบบจัดเต็มค่ะ hype คนดูให้สนุกเกินพิกัดนะคะทำเอาเหล่าแฟนๆ และเหล่าบรรดาโอตะนะคะ คลั่งไคล้กันยิ่งกว่าเดิมค่ะ ถือเป็นอีกโชว์หนึ่งนะคะที่ดีที่สุดในงานครั้งนี้เลยก็ว่าได้ค่ะ และปิด stage ของงาน SummerSonic BANGKOK ในปีนี้นะคะ ด้วยนักร้องนักแต่งเพลงชื่อดังฝีมือคุณภาพอย่าง LAUV ค่ะ ที่มาโชว์แบบ One Man Wonder Show นะคะ เอาคนดูอยู่ตลอดทั้งโชว์ค่ะ มาพร้อมกับเพลงฮิตนับ10นะคะ ที่เอามาฝากแฟนๆ ค่ะ อย่างเช่น Paris in the Rain นะคะ I'm So Tired ค่ะ Tattoo Together และเพลง Cool เป็นต้นค่ะ และปิดท้ายโชว์นะคะ ด้วย encore เพลงรักความหมายดีอย่าง I Like Me Better ที่หนุ่ม LAUV นะคะ ส่งต่อความรักความสุขความประทับใจให้กับแฟนๆ ค่ะ เรียกได้ว่าปิดฉาก festival ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศไทยไปแล้วนะคะในปีนี้ค่ะ ที่มีคนเข้าร่วมงานทั้ง 2 วันค่ะกว่า 22,000 คนนะคะ ที่มาร่วมสร้างปรากฏการณ์ความยิ่งใหญ่ไปด้วยกัน ยังคงตราตรึงประทับใจกันถึงตอนนี้ และเตรียมพบกับความสนุกกันอีกครั้งในปีหน้า SummerSonic Bangkok 2025 อย่างแน่นอนค่ะ ติดตามความเคลื่อนไหวกิจกรรมและภาพความสนุกในช่วงเวลาสุดประทับใจกับ Music Festival ระดับโลกสุดยิ่งใหญ่ที่จัดขึ้นที่เมืองไทยเป็นครั้งแรกใน SummerSonic Bangkok ได้ทาง Facebook Page SummerSonic Bangkok นะคะท่านผู้ชม
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel TOP DARA และแพลตฟอร์มอื่นๆของ TOP DARA นะคะ